สวัสดีครับดิ้ง
ว่าไงครับพี่
ซื้อรถอะไรแล้วเนี่ย ขยันซื้อแล้วเราเนี่ย
<laughs> อะไรเอ่ย
เบนซ์ S ห้าร้อยนะครับผม เอส อี แอล นะครับตัวนี้ โอ้โห มันใหญ่อลังการ
ทรงเป็นไงพี่ทรงมาเฟียจัดๆเลย
โอ้โห มาเฟียจัดนะ ดิ้งนะ
ใช่พี่
บอกเลยว่าแบบ โอ้โห อย่างจ้าบแบบบอกเลยจ้าบจัดเลย ทรงป่าเลยฮะ แล้วตัวเนี้ย ลูกค้าเคลมว่ากระจกกันกระสุนด้วยนะผม ดิ้งกล้า test หรอวะ
ไม่ครับเอาไปให้ลูกค้า
ไม่กล้า
test ดีกว่า
ไม่กล้า test นะครับ แต่ว่ามันกระจกมันเป็นสองชั้นนะดิ้งเนาะ
ใช่ครับ
ที่เราเปิดดูนะผม เราเปิดกระจกดูแล้วมันเป็นสองชั้นนะครับ จะมีเอ่อชั้นข้างในชั้นหนึ่งแล้วก็มีชั้นนอกอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ระหว่างชั้นเนี่ยจะเหมือนจะมีตัวซับตัวซับกั้นอยู่นะครับ แต่เราก็ไม่กล้า test นะครับผม อ่าอันนี้มันเป็น เอ่อเขาเคลมมาอย่างนั้นนะครับ ผมก็ผมก็พูดไปตามที่เขาบอกมานะครับอ่าโอเคครับอ่าอดีตเป็นรถของที่ดารารุ่นใหญ่นะครับผม สมัยก่อนออกห้างนี่ก็ต้องมีสิบล้านนะตัวเนี้ย สมัยก่อนนะผมเมื่อกี่ปีอะดิ้งที่แล้วอ่ะ
น่าจะประมาณสักสิบปี
ยี่ยี่สิบเจ็ดนะ
ใช่ใช่อ่ารถอ่า
จริงๆที่ ที่ดิ้งคำนวณนะ
ยี่สิบยี่สิบเจ็ดปีตัวนี้
เออที่แล้วนะผมโหราคาสิบล้านไม่ธรรมดาผมวันนี้นะครับ เรามาขายแค่สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะผมใครที่เป็นสายสะสมใครที่หานะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะผมนี่หลังคงหลังคามีเป็นเป็นซันรูฟนะครับ ตัวนี้เป็นห้าร้อย เอส อี แอล แท้นะครับผมแท้เลยนะฮะนี่เวลาขับนี่มันยวบเยียบยวบเยียบเลยนะ
ใช่ครับ
คันเร่งเขาจะหนักๆหน่อยนะผมจะหนักๆหน่อยนะเป็นสไตล์ของเขานะผมแต่ก็โอเคคอนโซลคอนโซลใช้ได้นะนี่นะสวยอยู่นะครับผมเนี่ยมีฟงมีฟอนต์ไพโอลงไพโอเนียครบเลยนะฮะเนี่ยฟอนต์ฟอนต์
ใช่ครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่เกียร์เกินได้นะครับใช้ได้เลยใช้ได้เลยลายมงลายไม้นะครับผมสวยมีเลยนะครับผมให้มาขับ test ดูเมื่อกี้ล่อน้ำมันกับน้องดิ้งไปพันห้า เฮ้ยแต่ขี่แล้วมันนี่เดียวดิ้งมัน feeling มันนุ่มหนึบอะ
ใช่ใช่พี่
เออนุ่มหนึบดีใช้ได้นะครับใช้ได้แอร์เออเย็นไหมดิ้ง
เย็นครับเย็นฉ่ำเลย
แอร์เย็นนะครับผมภาษีหกเจ็ดเรียบร้อยนะครับผมต่อให้เรียบร้อยนี่เฮ้ยมีอะไรวะดิ้งอ่ะเดี๋ยวบอกเป็นคู่มือ
ท่านแฮน
เล่มนั้นเล่มไหนวะเฮ้ยมีคู่มือด้วยเหรอ
มีด้วยพี่มีครบหมดทุกอย่างเลย
โอ้โหเออหายากนะครับที่รถเก็บรถปีขนาดนี้นะผมต้องคิดว่าปีรถขนาดนี้นะผมแล้วก็เก็บได้อย่างเงี้ยเนี่ยผมว่าก็โอ้ใช้ได้นะใช้ได้นะโอเคอยู่นะครับผมการขับขี่ feel ลง feeling ก็ดีอยู่นะครับผมดีอยู่ดีอยู่การลงการเลี้ยวก็โอเคช่วงลงช่วงล่างไม่อะไรนะไม่ตึกไม่กักไม่อะไรนะโอเคโอเคก็คงเข้าโค้งใช้ได้นะครับผมดีนะพวงมาลัยเบานะครับเบาพวงมาลัยเบา power เบาดีครับมีลายไม้นะฮะอ่าลายไม้ใช้ได้ใช้ได้เบาะข้างหลังเป็นไงดิ้งสวยอยู่ไหมเบาะหนังก็สวยอยู่นะเออสะอาดอยู่เนาะ
สะอาดมากเลยครับ ใช่
สะอาดดีสะอาดดีโอเค เราไปรีวิวที่ประจำของเราหน่อยเป็นไง อ่า
มาที่ไหนนะพี่
โอ้มาที่หมู่บ้านนะหมู่บ้านหมู่บ้าน
ที่ประจำอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่โอ้โหขึ้นเนินน่าสะใจ นิ่มเลย เนี่ยพี่โคตรชอบเลยเวลาขับแล้วมันเห็นตาเป็นข้างหน้าเลย
ใช่ครับ
เนาะมันดูไอ้นี่ดีอะดู อะไรอะไรถ้าภาษาเราว่าฮารุฮารานะภาษาเรา
ตัวนี้ปีหนึ่งเก้าเก้าหก
อ่าหนึ่งเก้าเก้าหกนะครับตัวนี้โอเคนะครับใช้ได้ใช้ได้ขี่ดีนะเนียนดี เป็นดี นุ่มๆหนึบละ เนียนเลย เจ๋งเลย เออโอเคอยู่นะ feeling ดี feeling ดีนะ feeling ดี ใช้ได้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  โอ้ โดดลงเดิดเนินไม่ใช่ได้นะ แต่เวลากระแทกคันเร่งก็มาอยู่นะผมก็ขี่โอเคครับ feeling ดี ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ฟ้าตึ๊บอ๋อเบรกเบรกใช้ได้ เบรกเกอร์ภายนงภายในเบาะหนัง แอร์เย็น เพลงเพราะนะผมจะว่าก็ไม่กล้าเปิดนะครับเดี๋ยวมันไปโดนลิขสิทธิ์เขานะเคยเปิดแล้วมันโดนลิขสิทธิ์ zero ปิดแอร์ตึ๊บแอร์แยกนะครับแอร์เป็นแยกโอ้โหปุ่มคอนโซลคอนโซลเหมือนอยู่บนเครื่องบินเลยวะดิ้งอะไรวะเต็มไปหมดนะ แต่ไฟหน้าปงหน้าปัดก็ไม่โชว์อะไรนะครับไฟหน้าปงหน้าปัดไม่โชว์อะไรนะดูให้ดูนี่สตาร์ทเครื่องนะผมเครื่องอยู่ อ่ะโอเคขออนุญาตดับเครื่องเนาะเดี๋ยวไปรีวิวข้างนอกให้ดู นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผม อันนี้พอดีน้องที่ผมรู้จักนะผมไปซื้อต่อมาแล้วก็น้องก็บอกว่าพี่ออสไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมก็ บอกว่าหาคนซื้อนะผมที่ซื้อจริงก็โทรหาพี่ออสได้ผมศูนย์เก้าเก้าสี่หกสองสี่ห้าผมก็ไปดูก็โอ้ยสวยเว้ยอะไรเงี้ยผมนี่ล้อผมก็ใส่เป็นล้อ เอ เอ็ม จี นะผมให้ตรงรุ่นนะฮะ แจ่มเลยผมบอกเลยแจ่มเลยนะเนี่ยแจ่มเลยเนียนเลยนะผม ยางก็เป็นยางของโยโกฮาม่านะครับยางโยโกฮาม่าล้อ เอ เอ็ม จี ปัดเงานะครับ เนียนเลยครับผมสีดำนะครับโอ้โหโคตรสวยมีที่ปัดน้ำฝนตาไฟให้ด้วยฮะ นี่เลยดูตาตาเบนซ์ครับ กริปเลยตัวรถเนี่ยกริปเลยนะ แจ่มแจ่มเลย สุดยอดผมเนี่ยผมต้องการขายรถนะครับผมซื้อขายแลกเธอนะครับผมขอให้เป็นรถสวยๆนะครับ มาเลยครับผมรับซื้อนะผม เนียนๆเลย แจ่มจริง สวยจริงฮะ อืม เอ เอ็ม จี ไฟทงไฟท้ายนี่สวยหมดเลยนะครับผมขาวแดงสวยหมดเลยฮะ เนียนๆเลยใครหาอยู่ก็รีบโทรได้เลยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Good Car รถซิ่งด้วยนะผมบอกไปดูภาพนิ่งก็ไปดูได้ที่เพจ Good Car รถซิ่งนะ เอ็ม จี ตรงรุ่น สวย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 นะเนียนเนียนดีเนียนดีอลังการดีนะผมทรงป๋ามาเฟียจัดๆเลย โอเคฝากไปด้วยครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ